ถ้าน้ำคือความสุขน้ำคือเงินเดือนน้ำคือค่าบรรยายกระป๋องคือความเห็นแก่ตัวทุกวันนี้ผมทำด้วยตัวเองนะ ถ้าผมเห็นแก่ตัวเยอะกระป๋องใหญ่เห็นแก่ตัวน้อยกระป๋องเล็กเห็นไหม สมมติผมมีเงินเดือนมีค่าบรรยายมีความสุขในการเติมความสุขให้ตัวเองได้วันละ4หน่วยแต่ผมเห็นแก่ตัว6หน่วยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาน้ำ4หน่วยใส่กระป๋องที่จุได้6หน่วย ฟังดีๆดิโว้ย กระป๋องเราจุได้6หน่วยแต่มีน้ำอยู่4หน่วยใส่ไปมันเต็มไหม ไม่เต็ม แล้วทำไงอ่ะ ถ้าคุณลดกระป๋องให้เหลือ4หน่วย เห็นไหมในขณะที่คุณไม่ต้องเพิ่มค่าบรรยายไม่ต้องเพิ่มเงินเดือนไม่ต้องเพิ่มความสุขหรอกไอ้ความสุข เท่าเก่าที่คุณหาได้เนี่ยเอาน้ำ4หน่วยใส่กระป๋องที่อยู่ได้4หน่วยวันนั้นมันจะเต็มอิ่มและปิติ แต่คนอื่นอาจจะไม่ได้อะไร แต่ถ้าใครโชคดีรู้วิธีลดกระป๋องให้เหลือ3หน่วยครึ่งล่ะ คุณไม่ต้องเพิ่มเงินเดือนไม่ต้องเพิ่มความสุขเลยสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยคุณทำเพื่อตัวเองไป แต่ถ้าคุณเห็นแก่ตัวน้อยลงเอาน้ำ4หน่วยใส่กระป๋องที่จุได้3หน่วยครึ่งวันนั้นนอกจากเต็มแล้วมันยังล้นไปหาชาวบ้านโดยเราไม่เสียอะไร รถในฝันที่ผมฝันว่าจะขับทั้งชีวิตบอกได้เลยว่าคือรถ BMW ขณะนี้รายได้แต่ละเดือนของผมถ้าจัดสรรดีๆแล้วมากพอที่จะผ่อน BM ได้สบายๆแต่ผมพบความจริงว่า อะไรมีความสุขกับกันถ้าผมขับ BM ตระเวนไปบรรยายตามที่ต่างๆบรรยายเสร็จต้องเปิดกระเป๋าแล้วขาย MP3 แต่ถ้าผมขับ Mazda มาบรรยาย เสร็จผมมี MP3 ให้เป็นรางวัล นั้นผมจะให้เฉพาะพวกที่ยกมือตอบตามกติกาและพวกหน้าด้านเท่านั้น โอเคไหมถ้าใครไม่ยกมือแต่อยากได้แต่ยอมรับว่าหน้าด้านเดี๋ยวมาเอาโอเคนะตกลง นอกจาก MP3 แล้วแต่ละปีผมส่งไป ให้มูลนิธิต่างๆ20กว่ามูลนิธิ เฉลี่ยมูลนิธิละ 5,000 มันก็เป็นแสน ทั้งหมดจากค่าบรรยายนะ ไม่ได้มาจากเงินเดือน หรือไม่ได้มาจากการประกอบวิชาชีพแพทย์ส่วนตัวเลยมันมีค่าบรรยายล้นไปแล้วค่าบรรยายส่วนหนึ่งผมก็ไปซื้อเครื่องฉายสำรองไปซื้อโน้ตบุ๊กสำรองเห็นไหมแล้วคนไข้อนาถาบางคนที่เราดูแลอยู่ก็มาจากค่าบรรยายผมไม่เคยเอาเงินส่วนตัวที่ได้จากการรับราชการประกอบวิชาชีพแพทย์ส่วนตัวหรือบำเหน็จบำนาญที่ได้ไปบริจาคการกุศลหรือทำสาธารณประโยชน์แม้แต่บาทเดียว ทุกบาททุกสตางค์ที่หาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงนั้นเอาไว้กินไอติมนวดและคาราโอเกะหมด แต่เงินที่ล้นไปหาชาวบ้านคือเงินที่ได้จาก ค่าบรรยาย เพราะเรารู้วิธีลดความต้องการจาก BMW ให้เหลือ Mazda โอเคไหมขณะนี้ผมบอกได้เลยผมขับรถมาทั้งชีวิต ขณะนี้ Mazda 3สำหรับผมเนี่ย ผมก็ happy แล้ว ทั้งที่พูดตรงๆว่าถ้าจะตะเกียกตะกายผ่อน BM มันก็ได้แต่สุขต่างกันเยอะ ที่จะเป็นกระป๋องใบแรกหรือกระป๋องใบที่3คุณเลือกแล้วกันคุณเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งคุณอยากจะเป็นกระป๋องใบไหนถ้าเป็นกระป๋องใบแรกเท่าไหร่ก็ไม่พอโอเคไหมกระป๋องใบที่2คุณอาจจะพอแต่คนอื่นไม่ได้อะไรแต่ถ้าเป็นกระป๋องใบที่3นอกจากเต็มอิ่มแล้วคนอื่นยังได้ด้วย ท่านครับ การลดกระป๋องแห่งความเห็นแก่ตัวใช้ความรู้ลดไม่ได้ ต้องใช้ปัญญาและศรัทธาเท่านั้นนี่คือนวัตกรรมเดียวในโลก ที่คุณมานั่งฟัง3 ชั่วโมงกว่าคุณจะได้ทั้งปัญญาและศรัทธาด้วย แล้วสามารถจะลดกระป๋องได้ด้วย ลดปริมาตรกระป๋องได้ ประโยคทอง3ประโยคก่อนจบข้อ1อย่าช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน ข้อ2อย่าเอื้อมมือไปช่วยคนไกลตัวถ้าคนใกล้ตัวยังต้องการอยู่ แล้วก็3คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวที่จะเป็นกระป๋องใบที่3คุณแค่ให้รอยยิ้มได้ไหม ให้วาจาที่ไพเราะได้ไหมให้ความเมตตาปราณีให้คำชมเชยและให้อภัยได้ไหม โอเคนะคุณก็สามารถเป็นกระป๋องใบที่3ได้โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวโอเคนะครับให้มิตรภาพคนรอบข้างไปซะอันขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่อิ่มบุญด้วยรักแท้และสมดุลด้วยสติปัญญาศรัทธากุศลกรรมและสายกลางขอให้มีความสุขทุกคนครับผม